อง เพื่อช่วยกรองต้นไม้ดีหมดค่ะต้นไม้ดีหมดฟอกอากาศต้นไม้ควรมีค่ะ ไม่มีอะไรที่ไม่ดีค่ะทุกอย่างดีหมดต้นไม้ดีมากให้อากาศให้ความสดชื่นให้ความร่มรื่นปลูกต้นไม้ก็ให้นกได้อาศัยทำรังก็ได้บุญแล้ว ไม่มีไม่ดีค่ะที่บอกว่าไม่ดีคือคนโง่ มนุษย์อะโง่ไปบูชาแต่วัตถุกันไปบูชาแต่วัตถุกันสิ่งปลูกสร้างทั้งๆที่ตัวมันอะมาจากธรรมชาติแต่มันดันเสือกทำลายธรรมชาติแล้วมันก็ไปบูชาหาเหวอะไรก็ไม่รู้ มันก็ชีวิตมันก็จึงไม่เจริญเพราะมันเป็นทาสวัตถุ มันบูชาวัตถุมันบูชารูปปั้น ทั้งๆที่ความจริงมันต้องบูชาธรรมชาติเพราะว่ารักธรรมชาติรักษามันรักษาชีวิตมันรักษาโคตรเหง้าศักราชมันบรรพบุรุษมันมีชีวิตรอดได้ก็อาศัยธรรมชาติกินผักกินหญ้ากินผลไม้กินทุกอย่างที่เป็นธรรมชาติมันไม่ได้แดกอิฐแดกปูนนะคะคนน่ะมนุษย์น่ะ มนุษย์มันไม่ได้มีชีวิตรอดด้วยการที่มันแดกความศิวิไลความเจริญแดกอิฐแดกปูนแดกเหล็กมันไม่ใช่นะคะ มนุษย์มันแดกธรรมชาติมันแดกต้นไม้แดกใบหญ้า แดกทุกอย่างที่ธรรมชาติให้คุณกับมันแต่มันอกตัญญูต่อธรรมชาติมันไม่บูชาธรรมชาติแต่มันไปบูชาวัตถุมันไปบูชาปูน มันไปบูชา สิ่งปลูกสร้างอะไรก็ไม่รู้ที่มันมีแต่ทำลายธรรมชาติอ่ะ มันจะไปเจริญได้ไงมันอกตัญญูมันจะไปเจริญได้ไง มันอกตัญญู มันรอดได้เพราะว่านี่มันแดกน้ำแดกแดกน้ำแดกหญ้าแดก ผักแดกปลานี่มันรอดได้ มนุษย์น่ะ มันรอดเพราะว่ามันแดกปลาแดกเนื้อแดกปลาแดกผักแดกหญ้าแดกผลไม้รากไม้มันจะมีชีวิตรอดมันไม่ได้แดกปูนนะ แต่ทุกวันนี้มันไปบูชาวัตถุรูปปั้นโน่น มันจะไปเจริญได้ไงมึงไม่มีทางเจริญหรอก มึงไม่มีทางเจริญหรอกพวกมึงอ่ะถ้ามึงตราบใดถ้ามึงทำลายธรรมชาติมึงจะอยู่ไม่ได้ โลกก็ร้อนขึ้นทุกวันทุกวันน้ำท่วมก็หนักขึ้นแล้วมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆมันทำลายหมดมันก็ไปดูสิแม่น้ำเมยแม่น้ำอะไรอ่ะ มันปล่อยแต่อะไรสารพิษลงมาเนี่ยปลาเปอติดโรคติดอะไรกันหมดมันจะไปแดกอะไร มันแดกความเจริญไม่ได้หรอกต่อไปนั่น มันแดกความเจริญไม่ได้หรอกต่อไปนั่น ไม่มีจะแดกเพราะว่าปัจจัยสี่ไม่มีโดนทำลายหมดต้นน้ำที่สะอาดไม่มี สัตว์น้ำที่อยู่ในน้ำก็มีแต่ติดเชื้อติดสาร มันก็ถึงเป็นมะเร็งกันง่ายขึ้นไง เป็นมะเร็งปอดน่ะมะเร็งปอดเยอะที่สุดเลยคนไทยอ่ะไปดูงานวิจัยบ้างเป็นมะเร็งปอดตายหากันเยอะเพราะว่าอากาศบริสุทธิ์มันไม่มี เพราะว่าอากาศบริสุทธิ์มันไม่มี ลูกหลานมึงต่อไปก็มึงก็เตรียมทำเงินไว้เยอะๆแล้วกันไปรักษามันแล้วกันป่วยง่ายขึ้นป่วยง่ายขึ้น ภูมิต้านทานน้อยลง ป่วยต่อไปอ่ะคนแน่นะเขาจะป่วยง่ายขึ้นภูมิต้านทานน้อยลงเพราะว่า อะไรที่มันดีต่อสุขภาพมันไม่มีอากาศที่บริสุทธิ์ก็ไม่มีอาหารการกินที่มันดีก็ไม่มี ทุกอย่างมีแต่สารไปหมด จริง <laughs> พี่แจพี่แจถามว่า พี่แจถามว่าคนถามเรื่องตะแบกไปไหนไม่หนูไม่ชอบไงหนูไม่ชอบคนที่มันแบบเมื่อไหร่มึงจะคิดได้สักทีว่าต้นไม้อะมันดีหมดแหละมันไม่ได้ดีเพราะว่าชื่อมันเป็นมงคลไม่มงคลแล้วเอามันมาปลูกเพื่ออะไรประโยชน์ของมันคือมันให้ร่มเงาเราต้นไม้แล้วมันก็ให้อากาศที่บริสุทธิ์ให้ออกซิเจนเรา มันช่วยเราเนี่ยที่ดิฉันบอกว่าดิฉันเอาลงก็คือดิฉันทำเป็นกำแพงธรรมชาติเพราะว่าเรารู้ว่าแดดบ้านดิฉันน่ะแดดมันมาทางนี้หมดเลยเนี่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 ยมันมาทางเนี้ยทางเนี้ย เนี่ยแดดมันมาทางเนี้ยหมดเลยเราก็ต้องเอาต้นไม้ลงเพื่อให้มันช่วยกรองแสงกรองความร้อนต้นไม้อ่ะมันให้ มันรับความร้อนแทนเราเข้าใจไหม ต้นไม้อ่ะมันรับความร้อนแทนเรา ต้นไม้อยู่ที่ไหนความร่มรื่นก็อยู่ที่นั่นความสดชื่นก็อยู่ที่นั่น ถ้าเราจะเอาแต่ความเจริญอย่างเดียวอ่ะมันอยู่ไม่รอดหรอกคนอ่ะมันใช่มันต้องบูรณาการ มันต้องบูรณาการเราไม่ได้ เราไม่ได้ปฏิเสธเรื่องว่าความเจริญไม่ได้บอกว่าโอ้ต้องอยู่กระต๊อบอยู่มันไม่ใช่ แต่มันต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบต้องบูรณาการ เข้าใจไหม ต้องบูรณาการ ใช่ไหมให้มันไปด้วยกันได้ ให้มันไปด้วยกันได้จะ มีความเจริญแล้วเราก็ต้องไม่ทิ้งรากเหง้าของเรา เจริญแค่ไหนก็ได้แต่เราต้องไม่ทิ้งรากเหง้าของเรา รากเหง้าสำคัญที่สุดคนไม่มีรากเหง้ามันจะอยู่ยังไงเหมือนต้นไม้มันไม่มีรากแก้วอ่ะ คนลืมรากเหง้าก็เหมือนต้นไม้ไม่มีรากแก้วมันจะอยู่ยังไงมันไม่ได้เจริญแค่ไหนก็ได้แต่เราต้องไม่ลืมรากเหง้าของเรา ต้องไม่ลืมเหมือนดิฉันดิฉันไม่ลืมภาพดิฉันจำอยู่ในหัวหมดเลยว่า เราโตมายังไงเราเกิดมาจากที่ไหน เราเกิดมาจากที่ไหนเราโตมายังไง รากเหง้ากำพืชเราเราต้องไม่ลืมเราเป็นลูกหลานชาวนานะที่ผืนเนี้ยที่เคยที่ดิฉันถมอยู่เนี่ยแต่ก่อนเคยเป็นท้องนา ทวดตาเขาใช้ที่ดินเนี้ยสำหรับการปลูกข้าวทำนา ที่ตรงนี้เคยมีต้นอะไรบ้างดิฉันจะปลูกคืนให้หมดเลยดิฉันจำได้ตอนเด็กมีต้น มีลิ้นจี่ทวดปลูกลิ้นจี่ไว้ทวดปลูกต้นมะกอกน้ำไว้ ตรงนามีต้นมะม่วง ดิฉันปลูกคืนหมดเลยดิฉันไม่ทำลายนะก่อนดิฉันจะถมดินเนี่ยดิฉันจำไว้หมดเลยว่า ดิฉันจำไว้หมดเลยว่าที่ตรงนี้เคยมีอะไรบ้างที่มันที่มันที่มันมีความหมายกับสตอรี่กับเรื่องเล่ากับชีวิตของเรากับรากเหง้าของเราไม่ลืมเลยไม่ใช่ว่าโค่นโค่นโค่นหมดคนเดี๋ยวนี้ ทำลายหมดเลยพ่อแม่บางทีอ่ะจะเอาแต่ความเจริญ พ่อแม่ปลูกต้นมะพร้าวไว้ปลูกต้น ปลูกต้นมะม่วงไว้พอแม่งปู่ย่าตายายตายหาไปมันโค่นเกลี้ยงเลยมันขายต้นไม้เลยเขาปลูกกันมาสิบยี่สิบปีกว่าจะโตกว่าได้ก็รู้ มันรักสบายมันก็ขายต้นไม้แดกหมด โค่นหมดหรือมันก็โค่นหมดมันต้องการที่โล่งๆแล้วมันก็เทปูนมันอยากได้ความเจริญมันไม่เอาต้นไม้มันก็ มันก็ทำลายหมดที่บรรพบุรุษทำมา คนแก่คนเฒ่าเขาคิดการไกลแต่คนสมัยนี้คือเอาสบายไว้ก่อนวิธีคิดต่างกันเลยคนสมัยก่อนนะคิดทำอะไรเขาคิดถึงวันข้างหน้าว่าเขาลำบากตอนนี้แต่วันข้างหน้าเขาจะมีอะไรเหมือนเขาปลูกต้นมะพร้าวต้นหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวห้าปีสิบปีข้างหน้าเขาสบายแล้วเขามีมะพร้าวกินคนสมัยก่อนยังไงก็ต้องถ้ามีต้นมะพร้าวอยู่บ้านสบายแล้วมึงแกงนะกระทงกะทิมึงต้องใส่มะพร้าวหมดมึงไม่ต้องไปซื้อเขา มึงได้แกงกระทงกะทิมึงต้องใส่หมดมึงต้องใส่มะพร้าวมึงต้องคั้นกะทิ เขาก็ปลูกของเขาไว้มามะม่วงหน้ามะม่วงมันถึงมีไอ้เรื่องที่ว่าแจกมะม่วงกันอะไรกันเนี่ยเพราะเขาปลูก ปลูกหมดเขาไม่ต้องซื้อกิน หน้ามะม่วงเขาก็เก็บมะม่วงกินไม่ทันดิฉันน่ะโตมากับบ้านปู่บ้านย่านะกินไม่ทันเขาก็กวนทำมะม่วงกวน กินเหลือแล้วก็กินไม่ทันก็ไปกวนไปแปรรูปขายบ้างแจกบ้าง ก็ได้เงิน แต่คนเดี๋ยวนี้ไม่เอาลำบากช้าไม่เอาช้าลำบากเอาสบายตอนนี้เลยไม่เอา ไปปลูกไปดูแลทำไม เป็นภาระไม่เอาไม่ทำไม่ทำไม่เอา สุดท้ายต้องซื้อแดกหมดต้องซื้อกินทุกอย่างเลย ทุกอย่างเลยไม่มีอะไรที่พึ่งพาตัวเองได้เลยซื้อกินทุกอย่างเพราะคิดว่าตัวเองมีตังก็ซื้อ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 ข้าวก็ซื้อกินผลไม้ก็ซื้อกินไม่ต้องไปปลูกซื้อเอาซื้อเอา ทุกอย่าง กะทิก็ไปซื้อเอาไม่ต้องเขามีขายเอากะทิกะทิแบบกล่องเลยเซเว่นมีไปซื้อทุกอย่าง ตอนนี้มีตังซื้อได้มีตังซื้อได้ แต่ถ้าวันหนึ่งไม่มีตังทำไงระบบพังทำไง เป็นลูกจ้างเขาไม่ได้โดนไล่ออกทำไงไม่มีตังค์ไม่มีเงินเก็บจะเอามาเอาอะไรกินไม่มีเก็บอะไรกินได้ไม่มีสักอย่างพึ่งพาตัวเองไม่ได้ เพราะว่าไม่ พึ่งพาตัวเองไม่ได้เพราะว่าไม่มีอะไรให้พึ่งพาได้เลยไม่มี ไรนาก็ไม่มีขายไปหมดแล้วจะไปปลูกข้าวกินก็ไม่ทันแล้วจะเพิ่งมาคิดได้จะไปปลูกมะม่วงกินก็ไม่ทันแล้ว เขาเรียกว่าพึ่งพาตัวเองไม่ได้ ก็เด็กยุคใหม่เป็นแบบนี้แหละระวังให้ดีกันแล้วกันต่อไป แก่ตัวไปก็จะเป็นคนอนาถา นี่ไม่ได้ว่าใครนะ แต่ว่ามันเรื่องจริงคุณก็จะไม่มีที่พึ่งเพราะคุณไม่ได้ทำที่พึ่งไว้ตอนที่คุณทำได้คุณก็ไม่ทำ เนี่ยสมัยก่อนเป็นท้องนาหมดเลยตรงนี้เดี๋ยวนี้ไม่มีคนทำนาแล้ว ตรงนี้เป็นนาหมดเลยนะทุกคน ไปเนี่ยแต่ก่อนเขาไม่ได้ทำสวนยางนะคะแถวนี้เป็นท้องนาหมดแม่เล่าให้ฟังเพราะแม่เป็นเด็กเลี้ยงควาย แม่ดิฉันเป็นเด็กเลี้ยงควายจริงๆนะ นะแม่เป็นเด็กเลี้ยงควายจริงๆแม่เป็นเด็กเลี้ยงควาย เนี่ยท้องนา เนี่ยสมัยก่อนมีปลาหมอเวลาหน้าฝนอย่างเงี้ยนะมีปลาหมอไทยอ่ะป้าชอบไปตกปลาหมอไทยดิฉันก็ไปด้วยเป็นเด็กดิฉันชอบตามป้าไปหน้าฝนเนี่ยมีเยอะแยะหมดเลยจะเก็บอะไรผักหวานเอ่ยใบแต้วใบแต้วผักหวานเก็บเห็ดมีทุกอย่างเลย แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วโค่นหมดทำทำเขาเรียกว่าทำ อะไรนะเขาเรียกว่าปลูกพืชเศรษฐกิจหมด พอปลูกพืชเศรษฐกิจหมดก็ความหลากหลายของระบบนิเวศก็หายไป หน่อไม้จะขุดจะไปหาแดกเหมือนสมัยก่อนก็ไม่มีแล้วมันมันตัดทิ้งหมดแล้วเหลือแต่ เหลือแต่ไร่พืชเศรษฐกิจหมดความหลากหลายทางระบบนิเวศไม่มีต้น ผักบงผักหวานเคยหากินได้ลูกวงลูกว่ามีเป็นต้นไม่มีแล้วมันโค่นแดกหมด ไม่มีเหลือแต่พืชเศรษฐกิจก็ ก็ก็ต้องเอาไปขายแล้วก็ไปซื้อเอา ทำพืชเศรษฐกิจกันหมดพืชเศรษฐกิจเชิงเดี่ยว พืชเศรษฐกิจเชิงเดี่ยวที่ต้อง รอ อะไรอ่ะ พืชเศรษฐกิจเชิงเดี่ยวที่ทำแล้วก็ต้องรอความหวังจากคนอื่นว่า เออน้ำยางจะดีหรือเปล่าถ้าน้ำยางไม่ดีกูก็ตัดยางไม่ได้ อ่าพอสมมติว่ายางราคาถูกตัดยางไม่ได้ไม่คุ้มก็ไม่ได้ตัดสวนยางก็ทิ้งไว้เปล่าๆจะมาเก็บอะไรกินอ๋อไม่มีแล้วเพราะว่าเพราะว่าที่ไร่ก็มีแต่สวนยางหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรให้เก็บแล้วไม่มีพืชผักอะไรที่เราเคยเก็บสมัยเด็กเราเก็บได้พอหน้าฝนมันขึ้นมันไม่มีแล้วมีแต่ต้นยางล้นๆถ้าไม่ได้ตัดน้ำยางขายก็ไม่มีกินแล้ว มันเป็นแบบนี้แหละ มันเป็นอย่างนี้แหละ มันเป็นแบบนี้ สมัยก่อนตรงนี้เป็นท้องนาอ่าเป็นท้องนาปลูกข้าวได้เดี๋ยวนี้เริ่มปลูกไม่ได้แล้วเพราะว่าน้ำเค็มมันเข้า น้ำเค็มมันเข้าเพราะอะไรน้ำเค็มมันเข้าเพราะคนทำทำทุ่งกุลา ทำทุ่งกุลาทำบ่อเลี้ยงกุ้งบ่อเลี้ยงกุ้งก็ไปสูบน้ำเค็มเข้ามา พอไปสูบน้ำเค็มเข้ามาปุ๊บดินมันก็เปลี่ยนและปลูกอะไรมันก็ไม่งามแล้ว เค็มปี ก็ต้องรออีกเลี้ยงกุ้งก็เจ๊งกันระเนระนาดเลยแถวบ้านดิฉันนะเป็นหมดบ้านดิฉันนี่พูดไม่ใช่พูดถึงคนอื่นนะพูดถึงบ้านดิฉัน พ่อแม่ก็ไปกู้เงินมาตอนนั้นทำนากุ้งเจ๊งหมดกุ้งติดโรคเจ๊ง โดนกดราคาอีกขายไม่ได้อีกกุ้งติดโรคทีนี้ก็จะเอาที่ดินคืนไม่ได้แล้วแม่งขุดบ่อเรียบร้อยไปแล้ว ที่ดินก็หายไปเรียบร้อยเพราะขุดบ่อเลี้ยงกุ้งไงพอกุ้งเจ๊งปุ๊บมึงหายไปหมดเลยชีวิตมึงอะที่ดินมึงก็หายเพราะมึงเหลือแต่บ่อเฉยๆเลี้ยงกุ้งก็ไม่ได้เงินก็ไม่มี นี่แหละ นี่แหละเนี่ย นี่แหละคือดิฉันอาจจะบ่นเยอะหน่อยนะแต่ว่าดิฉันมันเป็นคนแบบคิดอะไรไม่ค่อยเหมือนคนอื่นอ่ะ ดิฉันเป็นคนชอบคิดอะไรแบบเหมือนคนโบราณ เพราะดิฉันโตมากับคนโบราณดิฉันก็จะมองอะไรแบบคนโบราณนิดนึงอ่ะ จะเป็นคนที่แบบค่อนข้างเซนซิทีฟกับเรื่องแบบ ถิ่นฐานบ้านเกิดอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นคนแบบนิดนึง จะเป็นคนแบบนิดนึง <laughs> นะคะ เออ นะ ทุกคน ได้ค่ะแถวนี้มันเป็นน้ำเค็มหมดเลยไปเนี่ยมันเป็นมันเป็นคลองค่ะเป็นน้ำเค็ม สมัยก่อนเขาจะขุดบ่อแล้วก็เลี้ยงกุ้งกันกุ้งกุลาไงคะ กุ้งกุลาที่เขาเลี้ยงกันตัวใหญ่ๆกุ้งกุลาเขาเลี้ยงกุ้งกุลาดำกันมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่ง เลี้ยงกุ้งกุลาเลี้ยงปลากระพงเลี้ยงปลาเก๋าเขาจะเป็นยุคยุคไป พอเจ๊งแล้วก็เลิกเจ๊งแล้วก็เลิก อยากให้คุยกับคุณยายอีกจังทุกคนเดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบน ไอ้หาม ดิฉันขึ้นได้นะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะ ดิฉันจะพาขึ้นไปข้างบน ปุ๊บ
จานขึ้นตรงไหนอ่ะ
นี่ไง
โอ้จานจับมือดิ
อันนี้ไป ระวัง ไป
ปีน
เอาไปทางโน้นไม่ต้องส่องมาทางกูทำไมเล่า ส่องไปทางโน้นดิ
<laughs>
มึงก็ สรรหาจะส่องมาทางกูนะ
อันเขาบอกระวังเหล็กหักนะ
ไม่หักโอ้ย เหล็กมันรับน้ำหนักคานได้รับน้ำหนักฉันไม่ได้เหรอรับน้ำหนักคานได้เป็นตันๆเลย
พี่ดูวิวดิ สวยมากเลยนะ